สวัสดีครับพบกับผมครับบ่าวดงอินดี้อีกเช่นเคยครับ วันนี้จะพามาดู รถแมคโครเล็กครับ หลังจากดูแมคโครใหญ่แล้ว มาดูแมคโครเล็กครับ ขุดลอก นาครับทำให้เป็น ร่องน้ำครับผม ดูฝีมือกันครับเป็นงานถอยดินครับ เจ้าแมคโครเล็กคูโบต้าของเราครับ มาดูกันครับว่าผลงาน จะสู้กับแมคโครใหญ่เราได้ไหมฮะ วันนี้พามาดูแมคโครเล็กไปก่อนครับแมคโครใหญ่ช่วงนี้ฝนตกครับ เป็นงานทอยครับงานทอย ไอ้หนุ่มคูโบต้าครับรถแมคโคร รุ่นเล็ก แดดครับผม นี่ก็ตอนเย็นแล้วครับแต่ว่าก็ยังแดดอยู่ครับ ลึกครับ เกือบ2 เมตร มาดูผลงานกันครับ เกือบ ออกถึงน้ำเลยครับผม ระยะก็รอบที่นาครับตกก็ประมาณ500 กว่าเมตร ดูผลงานของแมคโครเล็กของเราครับ ก็จะแจ๋วไม่แจ๋วครับแจ๋วครับ สำหรับผมนะครับผมว่าผ่านครับงานนี้ ถือว่าใช้ได้ครับเทียบกับแมคโครใหญ่ก็ถือว่าโอเคครับผม แจ๋วครับแจ๋ว ฝีมือดีแจ๋วแจ๋วนี่คือ เด็ก มาดูครับมาดูกัน ลึกครับ เจ้าของที่บอกว่า จะเลี้ยงกุ้งมังกรครับ ขุดให้ลึกเลยบอกทำเป็นไรนาสวนผสม ก็ถือว่าโอเคครับผม งานนี้ครับแมคโครเล็กผ่านครับ ใช้ได้ครับใช้ได้ เด็กลงไปขึ้นไม่ได้เลยครับ ไอ้หนุ่มแมคโครเล็กของเรา ลอกนาครับ แม่ แม่ ถึงแต่ตัวเล็กก็แจ๋วครับ จิ๋วแต่แจ๋ว ทีมงานช่างแขกครับ ติดต่อได้ครับ ราคาก็กันเองครับ คิดว่าระยะขนาดนี้ก็ถือว่าโอเคครับผม ไปครับ ถึงตัวเล็กแต่ใจใหญ่ครับ เอ้า เล่นรถแล้วบาดเนี่ย เอ้า